สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะวันเพิ่งกลับจากโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีส่งพัสดุมาให้เฟิร์นกล่องใหญ่เลยค่ะ ตัวสั่นเลยนี่ค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่กว่าหน้าเฟิร์นอีกค่ะ มันตื่นเต้นมากเลยค่ะมันยังไม่รู้เลยนะคะในนี้มีอะไรบ้าง เราไปแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ ชอบ อุปกรณ์นะคะกรรไกรค่ะ ออกมาแล้ว โอ้ ต้องยืนแล้วอย่างนี้ ทำไมมันเยอะจังเลยคะนี่นะคะออกมาแล้วมีจดหมายด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยอ่านนะคะ แล้วก็มีกระเป๋านะคะควรจะเอาไปใช้ทันทีเลยนะคะนี่ นี่นะคะคือจดหมายนะคะที่เขาพิมพ์มาว่าขอมอบผลิตภัณฑ์ตาโรเซราให้กับน้องเฟิร์นแทนคำขอบคุณสำหรับการรีวิวไมโครนที่น้องทำได้เป็นที่ประทับใจพวกเรามากๆค่ะ จากป้าอ้อยค่ะ นี่มันชอบมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ อู้นี่นะคะข้างในค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ นี่นะคะที่เราเคยรีวิวนะคะ ไอติมโคนนั่นเองค่ะ แล้วก็ ขนมออกใหม่นะคะเป็นทำแฮมเบอร์เกอร์ค่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมารีวิวให้ดูค่ะ นมอัดเม็ดค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเป็น วุ้นเจลาตินสำเร็จรูปลายลีลาคุมะค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย